หนีลูกเราหนี
คลิปตื่นเต้นที่สุดอีกหนึ่งคลิป ขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่า ช้างหมู่ เคยเห็นแต่หมาหมู่ เหตุการณ์นี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ ช้างหมู่ก็มี เพราะตอนที่เจอมีแค่สองตัว แอบตั้งด่านลอยเก็บส่วยในป่า แต่รถขนอ้อยจะมาจากไหนหรอครับ มีแต่รถเจ้าหน้าที่ที่นี่แหละ ไม่มีส่วยหรอกนะ ใช้เสียงไล่ตะโกนให้เข้าป่าเพื่อเปิดทางก็ไม่ไป แถมยังขู่ฟอดฟอดอีก ยุ่งละสิ ไม่ยอมหลบ ไม่ยอมถอย เหตุการณ์ต่อจากนี้อย่ากระพริบตานะครับ ทั้งหาง ทั้งหู ทั้งเสียงขู่ แบบนี้คือเอาจริง ยืนขวางไม่ยอมหลบ แถมยังวิ่งไปยกพวกออกมาร่วมวงอีก จากแค่สอง ค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ พร้อมกับเสียงขู่นับจำนวนไม่ทันเลยครับว่ามีกี่ตัว แต่สาเหตุหลักน่าจะมาจากเพราะว่ามีช้างเด็กที่เขาห่วงครับ ช้างเขารักครอบครัวมากนะครับ เขาก็เลยช่วยกันป้องกันภัย
ลูกปืนอยู่ไหน
เหตุการณ์นี้ต้องขอยกย่องเจ้าหน้าที่ที่มีสติในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นครับ ส่วนการถืออาวุธปืนเป็นปืนยาสลบมิได้มีไว้เพื่อทำร้ายช้างนะครับ และยกขึ้นมาเพื่อขู่และป้องกันตัวเท่านั้น เห็นไหมครับว่าเหตุการณ์แบบนี้ เพราะสติและการตัดสินใจ เรื่องราวที่น่ากลัวก็ไม่เกิดขึ้น เมื่อเจ้าหน้าที่ยอมถอยทุกอย่างก็จบ
หนีลูกเราหนี ค่อยๆถอยค่อยๆถอย เนี่ยเนี่ยช้าช้าช้าสุดช้าสุด มาออกมา
เอา เอาเอาเนี่ยยิ่งถอยมันวิ่งก็เรากลัวเฮียหยุด
หยุดเดี๋ยวหยุดเลย
เอา ที่สองเอาลูกปืนจากเต้ผมใส่ ข้างหลังนะ
ลูกปืนอยู่ไหน
ลูกปืนในกระเป๋าได้เห็นถุงไหมนะ เอา ไปเถอะเข้ามา ลงลงลง ลง ยา ลงมา ลง โอ้โหสนุกเลยเนาะ อ้าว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 เอาเอาไปเอาเอา เอา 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 เออ เฮียอยู่ใจเฮียไม่ต้องกลัว
เฮียอยู่เฉย
นี่แหละความมันถ่ายไว้ เอา ถอยนี่ ถ่ายไว้ เฮียค่อยถอยครับค่อยถอย ลงไป
สำหรับนักท่องเที่ยวถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้โดยบังเอิญ ลองดูคลิปนี้นะครับ
เอาเอาไปเอาเอา
การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าทำอย่างไร สิ่งแรกก็คือ มีสติก่อนนะครับ ถึงแม้จะกระเจิงออกไปแล้ว ให้ดึงกลับมาใหม่นะครับ ต่อมาอย่าใช้แตรโดยเด็ดขาดนะครับ ช้างจะตกใจและพุ่งเข้ามาเพื่อทำร้ายเราได้ อย่างที่สาม ข้อนี้คือการถ่ายรูปในระยะใกล้กับช้าง ข้อนี้อันตรายมากนะครับ อย่าพยายามทำ พลังของช้างมีอะไรมากกว่าที่เราคิดอีกมากนะครับ เหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นนี้เกิดขึ้นที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกา ป่าผืนสุดท้ายของจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นป่าต้นน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นป่าต้นน้ำลำธารของลำสนธิ ไหลลงสู่แม่น้ำป่าสัก ที่นี่สภาพป่าค่อนข้างสมบูรณ์ ประกอบด้วยป่าหลายชนิด มีแหล่งน้ำและแหล่งอาหารของสัตว์ป่าสมบูรณ์ มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่หลากหลายชนิด โดยเฉพาะเลียงผา ซึ่งเป็นสัตว์ป่าสงวนอาศัยอยู่ นอกเหนือจากนั้นป่าซับลังกามีอะไร มีหมูป่า มีช้าง มีนกยูง มีน้ำตก และมีธรรมชาติที่สวยงามมากอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย ที่นี่จึงเป็นจุดหมายปลายทางอีกแห่งหนึ่งของคนรักธรรมชาติที่มักจะชอบออกมาค้นหาและเดินเท้าเข้าป่าเพื่อศึกษาธรรมชาติ การเดินทางมาที่นี่ไม่ยากมากครับ และไม่ไกลจากเมืองกรุง เนื่องจากป่าซับลังกาเป็นป่าผืนสุดท้ายของจังหวัดลพบุรีที่มีสภาพป่าค่อนข้างสมบูรณ์ เป็นป่าต้นน้ำลำธาร เป็นแหล่งน้ำ เป็นแหล่งอาหารของสัตว์ป่า จึงต้องรักษาไว้เพื่อรักษาความสมดุลในระบบนิเวศ นักท่องเที่ยวที่นิยมการท่องเที่ยวแบบนี้ สามารถโทรสอบถามได้นะครับที่หมายเลข ศูนย์ สาม หก สี่ หนึ่ง ห้า เก้า สาม หก